หมายความว่ายังไง มีเพียบเลย เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เยอะเกิน นี่ไง นี่ไง เฮ้ย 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 เอ้ยโอ้โอ้ตาย โอ้ย อือฟันไม่พอใช้ตอนนี้ อือ จะเยอะไปไหนโอ้ย เร็วเหรอ โอ้ยเหนื่อย อ๋อทางนี้ โอ้ต้องมาปีนเองซะงั้น โอ้ โอ้ อะไรการฆ่าจากการบึงงงเหรอถ้าศัตรูที่มึนงงทันทีกด แป๊บนึงนะเนี่ยแหละผู้ชำนาญการต่อสู้กลายเป็นนัก ชาญได้รับความเพิ่มขึ้นและประสิทธิภาพ อืม ส่วนแคบ อันนี้น่าก็ใช้ได้ครับ ความชำนาญในโล่นะครับเรียนรู้ที่การผลิตโล่และการกัดต่อสู้นะครับ ฝึกฝาการอำพรางตัวฝึกฝาวิธีการโจมตีคนติดเชื้อโดยการอำพรางตัวโดยไม่ต้องดึงดูดความสนใจโดยไม่พึ่งประปง ดี เอ้ย โอ้ย ไกลหรือไง ขึ้นไปให้ถึงวันพรุ่งนี้ไม่ได้อีกแล้ว ถึงยังอ่ะ เฮ้ย ขึ้นทางไหนอ่ะ โอ้ เดี๋ยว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 ขึ้นทางไหนอ๋อได้ละ เฮ้ยได้ไงวะเนี่ย เอาช่างมันเถอะ ไปทางนี้ครับ ไม่ใช่เหรอ ทางโน้นก็ได้อะ อ๋อทางนี้ เออ เครนอย่าลืมตั้งคลื่นความวิทยุให้เหมือนที่นายติดตั้งแอปนี้นะ
Yeah, yeah, got it.
ใช่เข้าใจแล้ว อ๋อ อ๋อ เออ อุ้ย กำลังคิดอยู่เลยว่ามันตายจริงหรือเปล่า นี่แน่อุ้ย ปบบินไปแล้ว โอ้โห เออ โอ้ โอ้โห ชมวิวนิดนึงครับ หมดชมแล้วตอนนี้ ขึ้นทางไหนวะเนี่ย จะถามนะเพราะอะไร ทุกคนก็รู้ดี เฮ้ย ตกไปปั๊บตายเลยนะ เสียวปหลังว่า
Of course, it waits till I'm all the way up here to start raining.
โอเคตอนนี้ฉันถึงที่โน่นก่อนแล้ว แป๊บหนึ่งนะ โคตรฝูงเลย กดแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรเลย อึบ โอ้เพียบ เปิดเลยครับ ปุ๊บ
Anyone who can hear me, please listen.
ใครก็ตามได้ยินผมโปรดฟังผม
My name is Kyle Crane.
หน่อย ผมคือไคล เครนและผมกำลังส่งข้อความนี้จาก
I'm sending this message from inside the Harran quarantine.
ภายใน อะไรโรงพยาบาล
Colonel Tanner and the Ministry of Defense have lied to you.
นี่ และกระบวนการโกหกพวกคุณยังมีผู้รอด
There are still survivors inside the walls.
ชีวิตอยู่ในกำแพง
They plan to firebomb Harran, but if those bombs drop, you will know Tanner and the Ministry are cold-blooded murderers.
พวกเขาวางแผน จะระเบิด ล้างเมือง ฮารันแต่ถ้า ระเบิดมันจะหาฝัง หาผู้คนเมืองฮารัน กระทั่งเป็นกระทู้คัดกร พระเจ้าช่วย มีคนกำลังมีชีวิตอยู่ในเขต เฮ้ยไหนใช่ไหมได้ยินไหม มัน ฉันรู้แล้ว ฉันรู้แล้ว
<sighs>
นั่น นั่นเฉียดไปมากๆ เลย
Too close.
เคน นั่นนายเหรอ นี่ ได้ยินใช่ไหม
How the hell do you want?
คุณจะเอาอะไรวะ เราอยากเสนอโอกาสคุณให้ออกจากสถานที่น่ากลัวนั่น
Oh yeah? And why would you do that?
เหรอ แล้วคุณทำยังไงทำไม
Never found out who had your precious file.
ฉันไม่อยากเจอใครยังไงมี ไฟล์ คุณไป
You don't even have to pay the rest of my fee.
คุณต้องจ่ายค่าเงินส่วนตัวใช่ไหม เรื่องแล้วมันแล้วไปหน้าเครน จะไม่ดีฝึกที่เราร่วมมือกัน สิ่งที่คุณทำอย่างเดียวคือนำงานวิจัยของดรไฟเลและส่ง แฮร์รี่พอตเตอร์ ที่ดีและปลอดภัยที่รับตัวคุณ
You realize I know what was in the file. I knew you were going to exploit the virus.
คุณนัก นักตีว่าฉันรู้อะไรไฟล์นั่นเค รน
Oh my god. You need the cure now for spin, don't you?
โอ้พระเจ้า ตอนนี้คุณต้องการยา รักษาสำหรับ
That's the only way you could get out of this.
ภาคเรื่องนี้ เหรอนั่นเป็นเรื่องที่เดียวที่คุณ จะรอดจากเรื่องนี้ได้
Try to convince everyone you were working toward a cure the whole time.
พยายามโน้มน้าว ทุกคนทำเรื่องงานวิจัยไปตลอด อย่าล้มเหลวไหนนะเครนทำงานวิจัยแล้วทุกอย่างจะลงเอย ดี
You want the research? Just fucking wait for my signal.
คุณต้องการงาน วิจัยเหรอ งั้นก็รอสัญญาณของฉันไปด้วยกัน
Savvy, you there? The amplifier's installed.
ผู้ชำนาญผู้นั้น ยอดมากเครนตอนนี้แค่อะไรโยนสลิงลงมาอุโมงค์ฉันพูดถึงใกล้ๆนี้เองลงไปเลย ตรงไหนปะ ตรงเนี้ยแหละ นี่ไม่ใช่ มีแค่เดียวเองนะ ยูฮู แขนแสบไปหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอะไรเว้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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  เฮ้ย กวนประสาทธรรมัด ขอเช็คนี้นี่ขอแป๊บนึงครับ หืมอะไรอ่ะ อุ้ย พะพาย อะไรอ่ะ โอ้โห พลาสติก เฮ้ย เฮ้ย ปุ๊บ
Yeah, nothing can go wrong with this plan.
เหี้ย ไม่มีอะไรผิดพลาดในแผนนี้เลย ปีเพียบเลยจ้า <gasps> ว่าใครครับพี่ใหญ่สวัสดีครับเฮ้ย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  โอ้ วับ อ้าวเวรเนี่ย แป๊บ โอ้ย โอ้ย เปียกน้ำไปเลย ปุ๊บ โอ้ย ปุ๊บ ปุ๊บ ไปครับ
Yes!
โอ้ย อะไร ไม่เป็นไรเนี่ย
Doctor Camden, this is Kyle Crane. Can you hear me?
นี่เครน
I can hear you. Are you on your way?
ได้ยินเสียงเธอ เธอกำลังมาหรือเปล่า
I'm ready to work. Just bring me the samples.
That's exactly what I intend to do, Doc.
นั่นคือสิ่งที่ผมตั้งใจทำนะครับหมอ
Just remember, I'm surrounded by an army of infected.
แต่จำไว้อย่างหนึ่งนะพวก แต่กองทัพก็ติดเชื้อ
Affirmative.
อยู่
Expect me soon.
ผมไปถึงเดี๋ยวนี้นะครับดี
Not like I'm going anywhere.
ไม่ใช่ว่าฉันไม่ไปไหนไม่ได้นี่ หาที่พักดีกว่าครับ ฟุ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวน โอ้ย เดี๋ยวผมไปเอาบ้านพักก่อนครับ ไม่นะเตะเล่นเลย นี่นะ ไม่นะ ไม่นะ ได้แล้วครับ ง่ายดีแฮะ นี่นะ เปิดครับ เป็ด ได้มาแล้ว ขอกระสุนหน่อย หวานทหารนะครับ มูลค่านะครับ เอ้ยไม่มีฮะ กระสุนไง เออ F แล้วทำไมตูต้องมาเลื่อนลงและล่างใหม่เนะฮะ ความจริงอยากได้ไฟนะครับ ทำสักหน่อย ชีวิตก็ได้สดชื่น เอ่อ ยา อะไรอะ ยากระตุ้นความอึด <laughs> มีด้วยเหรอ ของเหลวไฟนะครับ ระเบิดขวด มันต่างกันไหมฮะ ดาวกระจายนะครับ อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ไฟแฝง ยู วี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เก็บไปให้หมดครับ ปืนดาบ ดาบเนี่ยเราเก็บไว้หนึ่งอันนะครับ เผื่อไว้ทำนู่นนี่นั่นนะครับ ทำนู่นนั่นนั่นก็แบบสร้างอุปกรณ์ทำชุดระเบิดหัวคิวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม ไปคิวเฟ ดาบไฟฟ้า ดาบแรงกระแทก ดาบโคตรเจ๋ง โอ้โห แรงกระแทก เพิ่มแรงกระแทกเล็กให้กับการโจมตีของคุณ ไฟไหม้ เพิ่มประสิทธิภาพไฟไหม้ขนาดเล็กให้กับโจมตีของคุณนะครับ สุดยอดไปเลย อันนี้ก็แรงนะครับ ตัวพิษหนีพิษ กับตัวหนึ่งหนีไหมดีสำหรับคุณ ในตอนนี้คุณสามารถสร้างอาวุธพิษที่ความรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ ของฮารันได้นะครับ ที่พิษนี่น่าอัศจรรย์มาก มันต้องน่าอัศจรรย์แล้วครับ มันต้องมี ดาบด้วย X Fate ไอเทม มันคือยังไงฮะ ขอนิดนึงครับ มันอดสงสัยไม่ได้ พิมพ์เขียว มันต้องเป็นมีดนี้เนี่ย มันก็มีแล้วผมเนี่ย นี่ครับ คือเอาโกสเตอร์มาแปะเหรอ ดีไง โยนมีดไปแล้วด้วย ไปแล้ว คือผมไม่รู้ว่ามีดมันไปทำอะไรไง มันต้องมีเวลาแน่ครับ ฟิบอาวุธ ฟิบในฟิบ ใช้ไอเทมเพื่อปลดล็อกค่าโจมตีดูเดือดอย่างต่อเนื่อง มีดใหญ่นะครับ ไม่รู้สิ คือมันไม่น่าใส่อะ ไม่น่าทำมากกว่า หน้าไม้ประสานลูกฟอง ปืนไม่มีครับ ไม่อยากทำเนี่ย แต่เราไม่มีของพวกนี้ใช้เล่นนะครับ แต่เราไม่มีของดีๆมาทำไง คือมีอุปกรณ์ที่ทำแล้ว ราชนีพัง แปลกๆนะ อุค่าบัง ต้องมีค้อนด้วยนะ เรามีไหมค้อน อืม เยี่ยม ก็มีแหละ แต่มันจะจอก งั้นก็ขอจบสำหรับคลิปนี้เลยนะกันนะครับ บ๊ายบาย ราชาเจียว